ย่างไปหาบ่าวเอกมันครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ย่างไปหาจะไปใส่มะ โอ้อยู่แม่เมื่อกี้ไหม นะครับ เอ้ยมาใส่ มาใส่ยางมาซองมึงบ่เห็นไหม
มามากินข้าว
ดีเพี้ยน
กินข้าวกินข้าวสวัสดีท่านผู้ชม ไปซื้อของมาเลย
โอ้ไปซื้อกันกับเขาเนี่ย
เออ เอามาหุ้ง
เหลืออยู่ผู้เดียวโคโลต้น
โคโลไหมวะ มาฮอนลัดดุน กินข้าวไหมลูกละ
เอาบักแตงโมเฮา แตงโม หาแดงจริงขึ้นเลย มันเข้าบ่ลูก
กินข้าวไหมมากินไม่กินเอาทำไมไม่กิน
หืม หืม
กินข้าวปะ
กินกินบ่
นี่นี่ไส้กรอกไงกินไหม
พ่อเอกซื้อมาฝาก
เอาดิ กินเลยนี่
<laughs>
ไส้กรอกกินโลด
อืม อะไรก็ว่า
อ่ะ
โทรหาเราก็บ่รับไหมต้องหันไหม
โทรหาเราบ่
โทรหาแล้วบ่รับไหม
<laughs> แต่งตัวทานในทุ่ม
เอาอ่อนอยู่ดิ
แต่งตัวทานในทุ่มหนึ่ง
อ่อนอยู่แต่ว่าบ่รับ แต่ว่าบ่ได้เปิดเสียง
อืม
อืม
นอนนะคน
สามทุ่มแล้วนี่
แต่งตัวทาทุ่มหนึ่งไหม
อืม
สุดยอดว่ะลูกพี่
เขาบอกว่าแต่ทุ่มแล้วบอกไว้
แต่ว่าไปแรงนี่แหละ
แรงนี่
เออแรงนี้เขา
โอ้แรงนี่จนสามทุ่มแล้ว พี่น้อง นะครับเอาโทรหาเรามึงดูโทรหาเรามึงดู
โทษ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 ดอก กวนเราอย่าเราหน่อย เออคือบางทีสัตว์หน้าผากเดินเอา กินแล้วบ่เขา
เราอ่อนอยู่ดิพี่น้อง
เนี่ย
วันกิน
มากินเด้อ
โอ้ซิมน้ำกันนะ
เอาเอา นี่กลัวมันข้าวเหนียวดีมันตัวนี้
ยัง
ข้าวเหนียวสามมือตัวนี้ ยกจนเรียบสีกไหม
อืม
แล้วสิได้กินบัน อุ้ยอย่า อุ้ยข้าวเหนียวแต่มือนี่จกสะเลยวะ บ่ได้กินดอก
ได้กินบ่
บ่มีกินแต่ว่าจกบ่เหนียวอ่ะ
โอ้เห็นได้ละบัดนี้บ่มีข้าวอ่ะ
ตายละ แสบท้องละ
พูดแล้ว พ่อบ้านพูดแล้ว
ก็ไปเอามาจากบ้านใหญ่เลยนี่
เอาพ่อบ้านบ่มี
อืม
พ่อบ้านบ่ได้บ่อยู่อยู่บ่สมัยอยู่บ่สมัยอยู่บ่
อ่าอยู่ในแม่บ้าน มี <laughs> ปั่นกับบริษัทวะ
อืม
แต่นี่ตนแต่สู มันก็ตนจากของแต่บ้าน
กินเรียนพอแล้วบัดนี้
โอ้ยแสบท้องเลยว่าจะกินแล้วก็นอนซะเลย
โอ้ย
เอาไป
พี่น้อง
เปลี่ยนดีกว่า
กินข้าวนำกันนะครับ ว่าสิ ก็เราสิบ่มาง่ายก็สิได้ไปเดินทางไปก่อนเรื่อยๆ
มาก่อนเลย
ทักหาเราอยู่นี่เรา
เรื่องห้องผู้เดียว บ่มีหยัง อร่อยนี่เนี่ย
เดี๋ยวจะสินั่งเป็นหมู่อยู่ สินั่งเป็นหมู่เติบหนึงอยู่เราสิทักหาเราเรื่อยๆ ครับ
เดี๋ยวเราตื่นแล้วก็อาจจะมา
วันนี้นอนหลับบ่เต็มตื่นเลยมื้อนี้
นี่เราบ่รับกัน รับน้อยๆจะสอบไปแล้วเราก็บ่รับไปเลย
อีหลี ตะพัดยางเอาไปย้ายไปย้ายรถมาน่ะเห็นบ่ที่สอนกันมาบ่หลับเลย
อืม
เป็นแบบหลับๆตื่นๆเทิงร้อน
มันหอนมันหอน
ก็นอนบ่บ่อิ่มเด้อบัดพี่น้อง
มันหอนน้ำแล้วก็เพิ่นก็เก็บไว้ที่นำมันละบัดก็บัดนี้อีกเหตุผลหนึ่งมันคือ
เออ
เฮาบ่เคยนอนเวลานี้แม่นบ่
อ๋อ
มันมันเลยเวลานอนไหม เฮาเป็นเด้คันเลยเวลานอนปั๊บนอนบ่หลับเลย กินได้ทีละเม็ดแล้วครับข้าวข้าวเหนียวพี่น้อง
มึงดูมึงดูทุกได้สำเร็จเลย
มันสะไหม
โอ้
มันสะไหม
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
รอบเจ้าบ่บูดเด้
เพิ่นว่าให้ฮักกันคือข้าวเหนียว
เอามือจุ่มรถเปียง
คือข้าวเหนียวมันแก่น
อืม
คือข้าวเหนียวปั้น
นี่คือข้าวเหนียวเย็น
ข้าวเหนียวนึ่งจะเป็นคือข้าวเหนียวเย็น พี่น้องนี่ ถ้าว่าฮักกันแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ฉะนั้นฮักกันไว้พี่น้อง
อืม
ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน อืม
กินบ่ลูกละเขาปะ
โอ้ยเนาะ
แม่ งานลูกกิน
เห็นแล้ว
อ๋อ
ใส่กรอก
น้ำลายแตกคู่นะ
น้องให้แต่
พอปั้นได้อยู่อีก
ได้ยินปะ
อืม ค่อยๆปั้นเอา ติดมือก็ซ้ำมัน
ใส่ฝีมือดินั่น
<coughs> จะกอง
อ่ะ
ยังวะบ่อยาก
ปาด
ผมจะผักลง
น้ำโชค น้ำโชค กิน
มันคืออิ่มไปต้น
<laughs> แซ่บบ่ลูก ฮะ ปาดพุ่นน่ะ ที่แรกว่าบ่อยากเด้เอ้เกรงใจเกรงใจพระเอกอยู่
อืม เมื่อเลยใส่กรอกพอ
เกรงใจพระเอกอยู่ บัดนี้กินเบิดเลยใส่กล่อง
บอก บอกแล้วอย่าอื่นหมดดิ
อืม โอ้กินฮอดตำหุ่งพี่น้อง ตำโชคกินตำกินเผ็ดได้เด้
อืม
อืม กินกับข้าวใหญ่ๆก็แซ่บคือเก่า ครับ เมื่อกี้โทรถาม
อืม
นะครับโทรถามกันแล้ว ครับ มื้ออื่นพะนะพี่น้อง
มื้อเช้า ตั้งตัวทาตั้งแต่ หาโมงครึ่งหาโมงแลง
มื้ออื่นจังไปบ่นะ
อืม
เอกกับมันไอ้เข็มนะโอ้ยผมก็สิได้ไปก่อนตัวบัดเพราะว่าสิไปมื้ออื่นสิฟ้าวโพด บ่อยากขับรถฟ้าว
แม่นอยู่ดอก
แต่ว่าคันไปมื้ออื่นฟ้าวอีหลีเด้ต้องเหยียบเด้
อ้าว
สองร้อยเหรอ
ฮะ
แต่ว่าคันไปไปแต่เช้าก็บ่ฟ้าวดอก
แม่นอยู่
เพราะฮอดประมาณบ่ายสอง
ก็ ตื่นแต่เช้าอยู่ดอกจ้างนี่
คันสิไปฮอดคันสิไปสามโมงสี่โมงเช้านี่ว้ายเจ้าฟ้าวแน่นอน
เร่งแล้ว แต่งหน้าบ่ทันแล้ว
แน่นอนนี่แหละเอาแน่นอน
จากแรกก็บ่ได้ใช่ด้วย
ต้องห้ามห้ามออกบ้านเกินโมงหนึ่งมันวะ
แม่นอยู่
โมงหรือสองโมงห้ามเกินที่ห้ามเกินสองโมงอย่างอย่างสวย
อืม
นะครับ ว่าเพื่อรถติดน้ำ
หยิบจังหน่อย
อืม
ให้มันตื่นไว้ร้อนๆเดี๋ยวจะโทรหาเราทันทีละ
ให้มันอยู่เป็นหมู่เตะ
ฮะ
หมู่มาเด้ออยู่นี่ล่ะ
ฮัลโหลพอออกมาครับว่า อยู่ผู้เดียวเนาะ
สิกล้าอยู่ผู้เดียววะล่ะพี่น้องพี่น้อง
อยู่หลังบ้านผู้เดียว
เบิ่งดูพี่น้อง ว่าว่าบ่กล้าอยู่ผู้เดียวบ่นะ เต้นนี่เต้นกลางไว้นี่บ่มีไผอยู่จักคนนี่พี่น้อง
เออ
นี่
โยกไม่ยอแต่มันแต่ละเต้นโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเฮ็ดแนว
กะเต้นจานดนตรี อืม
โอ้ยปวดเหนียวเอาไปคิดกับเอาไปคิดกับร้อนแล้วเว้ย
เออบ่บ่กล้าปิดไฟนอนเด้นี่
บ่เหลือ เปิดทุกดวง
เปิดไว้เด้นี่บ่กล้าปิดไฟนอนนี่อยู่ผู้เดียวเนาะ
เอาคิดเบิ่งแต่เต้นโยกทุกเต้นนะ ถ้าลูกขึ้นมาจากเต้นนะนะมั้ย
เออ
โยกบึบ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 ทุกเต้นนะ
อันยกบ่มาในดอก
อืม
สิย่างเคาะเต็นท์ยามมื้อคืนนี่
เอาเดี๋ยวว่าเพิ่มสั่น แต่ข้อเต้นอื่นยังไม่ข้อเต้นเท่า โอ้ยอย่าบอกให้ร้อนเลยด้วย บ่อยู่เลยบัดนี้ คิดกับบ้านไปน้ำอ่อนร้อนด้วย
เออนะครับเพิ่นบ่มาเนี่ยดอกกวนดอก
อยู่ผู้เดียวก็ได้ดอก
เออเพิ่นบ่มากวนดอก
ผู้ใดเพิ่นน่ะบ่มีดอก
อืม เพิ่นใดก็ตามน่ะเพิ่นบ่มากวนดอกเพิ่นก็อยู่แต่พอเพิ่น
เลือดแตกแล้ว
อืม
บ่ต้องย้านแล้วฝากปืนไว้ให้
อืม
ว้าย สร้างว่า
ลูกกระสุนหาดอก
อื้ออิหยังล่ะเอาปืนที่โรงเว้นน่ะ
อืม เออ
หายิงหายิงเขียดโรงเว้นน่ะ
บ่แม่น
โอ้ย
เออ
โอ้ไปนำเลยเถอะเว้ยว่าแล้วกัน เอาไปลง
นั่งกลับมา
เออเอาไปลงปากซอยกันเลย มองมี
บ่บ่บ่ไปดอกอยู่นี่ล่ะน่าถาเราอยู่นี่ล่ะ
มองมีคนหลายๆไหม
ถาเราอยู่นี่ล่ะ
อันไหนมันมีคนแหม
ถาเราอยู่นี่ล่ะ
ผู้เดียวโคโลไหม
อืมมื้ออื่นเราสิมารับดอก
โอ้เพิ่นจะมืออื่นเพิ่นจะมุมขึ้นนี่ไปเฮ็ดแนว
อ๋อ เขาไปได้เต้นแล้วก็แล้วบ่เห็นหยังดอก
เอามึงก็ว่าเพิ่นสิมาขอเต้นอยู่แหม
อืม
เนี่ยแจกแล้วกู
ได้ยินว่าไอ้ปากคอใหญ่เราบ่ให้ฟังอยู่เว้ย
นั่นอย่าบอกอย่าบอกกูฟังกูบ่ทันอยากฟังตัวอืม
บ่บอกดอกบ่บอกดอกบ่บอกดอก อืม
อิหยังอะ
ไอ้ปากคอใหญ่เราบ่ให้ฟังอยู่ อืม
เราวะ
บ่บอก
เอาบ่บอกเอาปืนมายิงใส่ดิ
โอ้
เว้ย
ย
พี่น้องอยากอยู่ผู้เดียวพี่น้องจะได้ตนเลย
ตายละ คือบ่นะ
อยู่ผู้เดียวพี่น้องบ่อยู่นำเด้อ ครับ สิเดินทางมื้อนี้เด้อผมเดินทางคืนนี้เด้อผมบ่อยู่นำเป็นหมู่เด้อ
ไปไหนไปยัง
หือ
ไปไหน
เอาไอ้เข็มสิมีหมู่ติ ให้ไปกับไอ้เข็มเด้เป็นหมู่เราเด้
หัน ร้อนรถ
ว่าสิบอกไอ้เขียว่าสิมีหมู่ตีถามเขาก่อนนี่เฮาสิมีหมู่ตีคืนนี้นี่
อืม ไปนอนนำเราไป
บ่ ว่าคนเสียงดัง
เด้
กูนี่แก๊กแก๊กคนเดียว
อืม
เฮาคนเสียงดังรบกวนแล้ว
อืม
เนี่ยคือเป็น เฝ้าโดมกล้องวงจรเปิด วงจรปิด
บ่มีหยังดอก นะครับรับสำบายดีขึ้นนี่
อืม
เอกเด้อ
นั่นเด้กล้องวงจรปิดนั่นเด้กล้องวงจรปิดนะ
นะครับขอให้เอกนอนขึ้นนี่รับฝันดี มื้ออื่นจะได้มีแห้งสู่งานต่อ
อืม
ที่บอกว่าฟันดีนะ
นะครับ เออได้ยินเสียงหยังก็นอนในหั่นล่ะ อย่าออกมา
ห่วย บ่โอเคไปเลย นี่ไปใช้บ่ได้เด้รถเจ้าของน้องเอาไปละอีดีสมัยเอาไปละ
นี่ไหม นี่ไหมไฟนี่ก็ดับๆติดๆไหมพี่น้อง
นั่นแหละ
อืม
มันสิร้อนมึงละ
นี่น่านี่
อืมเดี๋ยว
โอ้ยเงียบคักเด้พี่น้องนั่นนั่นดับอีกแล้ว
ปวดเหี่ยวอะลุกขึ้นมาเหี่ยวเห็นแล้ว
เดี๋ยวพ่อ
โอ้ยยากลุกขึ้นมาเหี่ยวตัวมึงอีกเลย
พ่อจำได้อยู่
มันเหี่ยวในเต็นท์บ่
พ่อผมจำได้อยู่
โอ้มันบ่เป็นตาลุกออกมาเลย
ที่เขาสั่งอันนั้นนะเน่าฟาดฝนมันดังนะเราก็สั่งไฟนั่นตัว
อืม
เอา
เนี่ย
มึงอย่าดับปิดปิดเปิดเปิดแล้วมึงยิงแตกดิ
อืม
เว้ย
ห่วย
อืมโหดคือฟองน่ะ
อิหยัง
ถ้าบ่ดู
เหี่ยวดูฟองบ่ได้เว้า
อืม <coughs> เอาคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์
เออ
เบ้าเอก
มึงอย่าดับเลย
ง่วงร้อนเลย
มึงดับมึงตายคุย
อยู่ผู้เดียวกะ นอนเด้อเฮาออกไปนี่ตัวตรงนอนตะเว้น
มึงจะดับเนี่ยกูเปลี่ยนจริงเด้
นะครับ ห่างตะเว้น
คุ้มโป่งอยู่บ่เด้อบัดนี้
เปลี่ยนจริงเด้
อ่า
อะไรวะนี่ฮะ มึงดับเลย เปลี่ยนจริงเด้
โอ้ยลูกอีบ้าเลย <laughs> ยังไปยืนบอกกับไฟอยู่ เอาปีปีไปสักนี้ก่อนครับพี่น้องผมสิขอตัวพี่น้อง เดินทางไปกรุงเทพแล้วนะครับขับรถไปเรื่อยย่ำขึ้นบ่ฝ่าวบ่ฝ่าวนะครับแปดสิบเก้าสิบ
ไปแม่เปียง
นะครับ อืมเบ้าเอกกับสิทาไปกับไอ้เกมมืออื่นเศร้านะครับ
อืม ไปแม่เปียง
คืนนี้ก็สินอนอยู่นี่ก่อนนะครับ
อืมไปแม่เปียง
นอนอยู่นี่นะครับบอกว่าให้ไปนำบ่ว่าอยากให้ไปเป็นหมู่ไอ้เข็มไอ้เข็มเรามีหมู่
อืม
ขับรถซอยเรา นะครับ
เอาละ
คืนนี้ก็นอนอยู่นี่ ฝันดีได้เอกเด้อ
อืม
ได้ยินเสียงหยังก็จะจะออกมานะครับเพราะว่าบ่ค่อยแย่เราให้ฟังแล้วนะครับ
โอ้ย
อืม
มึงยังมาทิ้งแนวสงสัยไว้ให้อยู่
ครับเอา สวัสดีครับพี่น้องครับพบกันคลิปใหม่ครับพบกันอยู่กรุงเทพครับผม สวัสดีครับ
ผมอยากร้อนไหม
อยากร้อนอีก
อืม
ว่าไงอย่าเขา
ตำบกม่วงตำบกหุ่ง